วันนี้ครับ วันนี้มาถึงแล้วครับ คู่หยุดโลกระหว่างลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห รอคอยมาอย่างยาวนาน 10 นัดหฤหรรษ์ที่ว่ายากยากเราตบเกลี้ยงครับ สุดยอด วันนี้ครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สุดยอดไปเลยครับลิเวอร์พูลโอ้โหทรงผม ลิเวอร์พูลครับ ผลงานยังคงไร้เทียมทานครับ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่บุกตบเรอัลมาดริดเฮ้ยไม่ได้บุกเฝ้าบ้าน ตบชุดขาวไป 2 ประตูต่อ0ครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ขณะที่เกมลีกล่าสุด โอ้โห เกือบเอาตัวไม่รอด แต่ก็ชนะกลับมาได้ครับ โดยการบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน นักบุญแดนใต้นะจ๊ะหวุดหวิด2ประตูต่อ 3 ครับ แข่งไป 12 เกมครับ ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 8 คะแนนครับ โอ้โห แต่เมื่อคืนอาร์เซนอลชนะนะ เขามาแล้วนะ ไอ้ปืนโตทะลักจุดแตกอะแต่บอกได้เลยครับลิเวอร์พูลก็ต้องพลาดให้เท่านั้นครับ ถึงจะแซงกลับมาได้ พลาดสองสามนัดนู่นเนี่ยโอ้โห หวานเจี๊ยบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ยังฟอร์มบูฉุดไม่อยู่เลยจริงๆครับ ในเกมลีกก็แพ้รวดมา 3 นัด ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ หลังจากแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน แล้วก็ไปเจอกับเฟเยนูร์ดนำเขาก่อน 3-0 โอ้โห โดนตีเสมอเป็น 3 ประตูต่อ 3 โดยเฉพาะผู้รักษาประตูและกองหลัง ฟอร์มหลุดอย่างน่าใจหายครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และวันนี้มาเจอเรา มันจะไม่เหลืออะไรแล้ววะว้า ลิเวอร์พูลครับพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เวลา อ่ะวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมครับ เวลา 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ที่สนามแอนฟิลด์ครับ ผู้ตัดสินเป็นคริสคาวานาสคนนี้แหละที่เจอร์เก้นคล็อปไม่จับมือด้วยหลังจบเกมกับใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ VAR เป็นพอลเทียนี่แต่ละคนฟังชื่อแล้วก็ปวดหูชิบเป๋งเลย ลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดนั้นลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลชนะไป 1 เสมอไป 2 และแพ้ไป 2 สูสีคู่คี่ดูดีซะเลย เรามาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้กันครับ เมื่อวันที่ 2 เดือน 11 2024 ครับลิเวอร์พูลนั้นชนะไบรตันไป 2 ประตูต่อ 1 โดยซาร่ายิงลูกซ้ายมหากาฬเข้าไป ส่วนแมนซิตี้วันนั้นแพ้บอร์นมัธถ้าจำกันได้ครับ วันที่ 6 ครับไอ้นี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลิเวอร์พูลกดเลเวอร์คูเซ่นไป 4 ประตูต่อ 0แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน 4 ประตูต่อ 1 ครับ และวันที่ 24 ครับแมนซิตี้ครับแพ้สเปอร์แบบเละเทะครับ0-4ลิเวอร์พูลก็บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับแอสตันวิลล่าครับส่วนวันที่ 26 ที่ผ่านมานี้ครับแมนซิตี้เสมอเฟเยนูร์ด 3-3 ส่วนลิเวอร์พูลครับสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้2-0หวานเจี๊ยบซะเหลือเกินดูสิครับพูด สถิติมาเนี่ยลิเวอร์พูลชนะชนะชนะแมนซิตี้แพ้แพ้แพ้เสมอเสมอกับใครวะเสมอกับเฟเยนูร์ดโอ้โห วันนี้ครับมันเป็นอะไรที่เข้าทางเราสุดๆปีนี้มันเป็นปีทองของเราจริงๆผมพูดว่าเป็นปีที่เข้าทางเราจริงๆครับเรอัลมาดริดก็มาเยือนเราในสภาพที่ พร้อมโดนตบ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็มาเยือนเราในสภาพที่ พร้อมจะโดนเราเหมือนกันครับเพราะว่าตัวบาดเจ็บนั้นเยอะแยะมากมายก่ายกองซะเหลือเกิน ทีมของอาร์เนอร์ชล็อตครับจะไม่มีชื่อของอลิสันเบเกอร์หายเจ็บกลับมาแล้วครับแต่เอาความชัวร์ไว้ก่อนครับเฟเดริโกเคียซ่าคนนี้ซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วเท่าที่ผมอ่านข่าวและติดตามในเพจของลิเวอร์พูลครับดิโก้โจต้าก็ซ้อมเกือบจะเต็มรูปแบบแล้วครับและคอสตาซิมิกาเอ๊ะอันนี้ไปเจ็บตอนไหน แต่ไม่เป็นไรแอนดรูโรเบอร์สันอาจจะมีพลาดผิดพลาดเล็กน้อยคือเสียจุดโทษเลยไม่เล็กน้อยนะจ๊ะแต่ก็ยังประคองตัวให้ผ่านพ้นไปได้ครับ ปัญหาบาดเจ็บเนี่ยก็มีคอเนอร์แบรดลีย์และอิบราฮิมาโกนาเต้สองคนนี้ก็ไม่พร้อมในเกมนี้ครับโกนาเต้นี่หนักเลยพักยาว6 สัปดาห์เดือน ครึ่งไปเลยแหละจ้ะโอ้โห หวานเจี๊ยบเอนดิกมันเข้าอย่างนั้นเอนดิกของเรอัลมาดริดอะที่ท้ายเกมอะเอนดิกมันเข้ามาทั้งตัวน่ะนั่นแหละโกนาเต้เจ็บจังหวะนั้นแหละ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของลิเวอร์พูลครับประกอบไปด้วยคีวินเคราเฮอร์กองหลังเป็น แบ็คขวาไม่โจรับจบก็ คอนซ่าป่ะแต่น่าจะเป็นโจรับจบคู่กลางเป็นฟอนไดกับควอนซ่าแบ็กซ้ายเป็นแอนดูโรเบอร์สันครับกองกลางตัวรับครับเป็นกาแฟนเบิร์กแม็กอลิสเตอร์หรือเคอร์ติสโจน ถ้าเคอร์ติสโจนแหมโชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินยังไงก็ต้องเอาลงหรือเปล่าวะเพราะโดมินิกโซบอสไลตอนนี้โอ้โห น้อยกว่าโจนมากเพราะตอนนี้โจนมันไประดับซินดีนซีโจนแล้วเฮ้ยสุดยอดไปเลยครับกองหน้าประกอบไปด้วยซาร่ากักโปดิอาสพักนูนเยสหน่อยนะเพราะว่า อาจจะล้า เราต้องการความสามารถเฉพาะตัวเจาะแนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เราไปดูตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันดีกว่าครับ เขาจะใช้งาน ออสการ์บ๊อบไม่ได้ มัตเตโอโควาซิชโอ้โห มิดฟิลด์ตัวรับอย่างโรดี้เจ็บ โควาซิชดันมาเจ็บอีกมิดฟิลด์ตัวรับครับ ก็เลยย่ำแย่ไปกันใหญ่ และก็โรดี้ทั้งฤดูกาลอย่างที่เราทราบกัน ขณะที่เชเรมี่โดคูที่ไม่ค่อยเจ็บก็เจ็บจ้ะ และจอห์นสโตนยังคงต้องลุ้นครับว่าวันนี้จะลงได้ไหม ยังต้องรอลุ้นเช็คฟิตนะจ๊ะ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ประกอบไปด้วยเอเดอร์สัน ฟอร์มหลุดเละเทะ โอ้โห และลูกเจอกับเฟนูดออกมาทำไมล่ะจ๊ะ กองหลังจ้ามีวอลเกอร์เป็นแบ็คขวาอาเก้อาคานจีเป็นเซนเตอร์แบ็คและกวาดิโอนครับเป็นแบ็คซ้าย โอ้พ่อหนุ่มคนนี้เล่นได้ทุกตำแหน่ง ซื้อมาจากไลซิก เล่นกองหลังตัวกลาง เล่นไปเล่นมาเล่นแบ็คเฉยเลย โอ้โห ถือว่าสุดยอดครับ กองกลางครับประกอบไปด้วยไบโดซินวาและอีคายกุนโดกันครับ ตัวรุก 3 ตัวประกอบไปด้วยโฟเดน รูอิส ซาวินโย โอ้โห ซาวินโย กองหน้าครับเป็นอัลฟอินเก้ฮาแลนด์สุดยอดจริงๆครับ เฮ้ย นั่นชื่อพ่อเขานี่หว่า เอาเป็นว่าฮาแลนด์ละกันจ้ะ คู่นี้ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เป็นคู่หยุดโลกของแท้เลยจ้ะ ถึงแม้แมนซิตี้จะฟอร์มไม่ดีครับลิเวอร์พูลนั้นถูกให้ทั่วโลกยกให้เป็นเต็งหนึ่งและก็ ทีมอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้ครับ โอ้โห ใครมาฟังนี่หาว่ากูขี้โม้ยแต่ด้วยฟอร์มการเล่นขนาดนี้ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่มีผิดเพี้ยนครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็อย่างที่เราทราบกันว่ามันลงแข่งรายการไหน มันก็เต็งหนึ่งทุกรายการ ใช่ไหม แต่ปีนี้ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น ปีนี้มันเป็นลิเวอร์พูลที่เป็นเต็งหนึ่งทุกรายการว่ะเพื่อน อ่าฮะรูปแบบเกมเนี่ย ก็อย่างที่เราทราบกันเล่นในแอนฟิลด์มาดริดก็โดนมันแล้วนะเพื่อนๆ รูปแบบเกมครับผมคาดว่านะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาเป็นบอล control บอลชอบครอบครองบอลครับ และลิเวอร์พูลน่ะก็จะปล่อยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้น่ะบุกเข้ามาครับ แล้วก็ รอฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดจากคู่แข่งในการเข้าทำฟังคำผมไว้นะ รอแมนเชสเตอร์ซิตี้ผิดพลาดและเข้าทำทันที เหมือนที่เราเห็นจากหลายๆเกมก่อนหน้านี้ครับ หงส์แดงยุคนี้ครับ ไม่ได้มีดีแค่การครองบอลบุกใส่ แต่พวกเขาสามารถควบคุมเกมโดยที่ไม่มีบอลเขาก็สามารถควบคุมเกมได้ด้วยเช่นกันครับ สิ่งที่น่าสนใจของทั้งสองทีมณเวลานี้คือนักเตะที่บาดเจ็บครับ โอ้โห เล่นงานพวกเขาครับ แต่ดูเหมือนฝั่งเจ้าถิ่น ฝั่งลิเวอร์พูลจะรับมือเรื่องนี้ได้อย่าง ดีกว่า เพราะเราเคยมีประสบการณ์ในการบาดเจ็บแบบล้นทีมอย่างนี้ เราเคยเจอแบบแมนซิตี้มาแล้วครับ และตอนนั้นแฟนบอลทีมอื่นก็จะบอกว่า เอ้ย ฟุตบอลน่ะ ตัวสำรองมันก็ต้องทดแทนตัวจริงได้ อย่ามาอ้าง อย่ามาอ้าง นี่แหละครับ แมนซิตี้อย่ามาอ้างครับ เกมนี้น่าจะแลกหมัดกันอย่างสนุกสูสี ผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างไรก็ตามครับ เราก็ทราบกันดีว่าช่วงหลังเรือใบสีฟ้ามีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอย่างหนักหน่วง คดี 115 นั่นแหละ มันทำให้นักเตะเนี่ย คือไอ้เตะไปก็โดนหักแต้ม โอ้ยเตะมันไปอย่างนั้นแหละ ไอ้เรื่องตกชั้นเนี่ยแมนซิตี้อ่ะต้องโดนปรับตกชั้นเท่านั้นแหละ นี่แหละครับมันกัดกินหัวใจแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ใครสวนกลับและเป็นแทบทุกเกมครับโดน ใครสวนกลับมาแมนซิตี้โดนตลอด อ่ะเราก็มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเรียกศรัทธาของนักเตะและแฟนบอลกลับมาได้หรือไม่ครับ เชื่อว่าครับยังมีโอกาสสูงที่จะจบเสมอ ซึ่งนั่นจะทำให้การลุ้นแชมป์ยังคงสนุกสูสี และเป็นการเปิดช่องให้ทีมอื่นได้เข้ามาลุ้นด้วยครับ คือพูดง่ายๆนะถ้าแมนซิตี้สามารถดึงเสมอจากลิเวอร์พูลได้ ทีมอื่นๆเนี่ยที่ลุ้นแชมป์เนี่ยอย่างอาร์เซนอลเชลซีเนี่ยก็จะได้มีลุ้นขึ้นมาอีกครับ คาดการสกอร์ครับลิเวอร์พูลครับไม่แพ้แน่นอน ผมฟันธงไว้ตรงนี้เลยครับว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางแพ้นัดนี้ จะแค่เสมอหรือชนะแค่นั้นครับ เพราะว่าแมนซิตี้นี่ กองหน้านี่คือฮาแลนด์เนี่ยเป็นกองหน้าที่แบบว่าไม่สามารถเลี้ยงหลบ3หลบ4เข้าไปยิงเองได้ คือทำเองไม่ได้อะเขารออยู่หน้าประตูอย่างเดียว ให้เพื่อนส่งมา การเข้าฮอตของเขาคือเครื่องหมายการค้าครับ เพราะว่าเขายิงได้ทุกท่า scorpion kick มันก็ยิงมาแล้ว ยิงท่าแปลกๆเขาก็ยิงได้หมดครับ ส่วนฮาแลนด์เนี่ยสุดยอดจริงๆครับ นั่นแหละครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องรอฮาแลนด์ฟอร์มฮอตเท่านั้นครับ ถึงจะทำประตูลิเวอร์พูลได้ เพราะผมมองไม่เห็นเลยว่าตัวอื่นจะทำประตูได้ โฟเดนก็ขาดความมั่นใจอย่างมาก กุนโดกันก็แก่แล้ว แบร์นาโดซิลวาที่เคยครองบอลเหนียวหนึบก็เดี๋ยวนี้ก็ทำได้ไม่ดีเหมือนเดิมครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ ก็อย่างที่เราทราบกันครับว่ามีสไตล์การเล่นที่ ดีขึ้นเยอะ โดยตอนไม่มีบอลนี่เรอัลมาดริดเจอมาแล้ว คือพอเราครองบอลแล้วเราเสียบอลให้เขาปั๊บเขาได้บอลปุ๊บ เราก็จะวิ่งกรูเข้าไปบีบ แล้วเขาก็จะรีบส่ง เพราะว่าเราเข้าไปบีบกัน 2-3 คน ส่งไปก็ติดเราอีกครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากครับลิเวอร์พูลปีนี้นี่การเล่นการเข้าทำประตูก็มีรูปแบบการเล่นหลายหลากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะหน้าลายกองหลังของเขา หรือจะเป็น back overlap เข้ามา หรือจะเป็นบอล direct จากฟานไดและโกนาเต้ที่เปิดให้เพื่อนทำประตูได้อย่างมากมายก่ายกอง โดยเฉพาะลูกของโกนาเต้นั้นจำได้ไหมที่ดีอาร์ตออกมาตัดหน้าอาราซาบังกาและโกหลบเข้าไปยิง โอ้โห วิธีการเข้าทำนั้นหลากหลายดีซะเหลือเกินครับ ขาดอย่างเดียวครับ ขาดอลิซองขึ้นมาหม่งประตู ว้ายเวอร์ไป ฟันธงอีกทีก็ได้ครับว่านัดนี้ครับลิเวอร์พูลนั้นจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2 ประตูต่อ 1 แต่ถ้าเกิดจะมีผลเสมอก็เสมอกันไปว้ายพูดอะไรเนี่ย คือ วันเนี้ยลิเวอร์พูลไม่แพ้แน่นอน ไม่แพ้แน่นอน แต่ถ้ามีผู้ชนะคือลิเวอร์พูลครับ จะชนะไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ฟันธงครับลิเวอร์พูลชนะแน่นอน และเป็นจ่าฝูงต่อไปยาวๆ ยันเดือนพฤษภาไปเลยจ้ะ และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ผม Nui payu ถ้าคุณรักลิเวอร์พูลเราคือเพื่อนกันอย่างที่เขาบอกกันนะสวัสดีครับ